Non simple binding แหละ นะครับ ก็คือ allostery นะ allostery มันต่างจากไอ้เพิ่งที่เพิ่งพูดไปที่พูดถึงไป มันมี multiple binding site ก็จริงนะครับ แต่ว่าเวลา ligand จับที่ site หนึ่งแล้วมันไปเปลี่ยน เค ดี ของอีก site หนึ่งนั้น เค ดี ของอีก site หนึ่งอะไม่คงที่ โอเคนะ เค ดี ของอีก site หนึ่งเนี่ยไม่คงที่ นี้ allostery เนี่ยจริงๆเราแบ่งได้สองแบบ นะครับ เป็น positive กับ negative นะ เป็น positive กับ negative ทั้งสองแบบนี้นะครับ มีความสำคัญมากนะครับในใน regulation นะครับในใน regulation ใน metabolism ใน ligand binding อะไรทั้งหลายนะครับ มีเยอะแยะไปหมด และจริง allostery เนี่ย มีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่ง คือแจ็คโมนอสเนี่ย เรียกว่าเป็น second secret of life นะแจ็คโมนอสเนี่ยมีใครรู้ไหมเขาคือใคร เราเรียนเราเรียนเกี่ยวกับงานของเขามาแล้วแหละ แต่เราอาจจะจำชื่อเขาไม่ได้ เดาได้ไหม มีใครอยากเดาไหม เขาเป็นคนที่ศึกษา lac operon นะได้รางวัลโนเบลจากการศึกษา lac operon เขาเรียกว่าเป็น second secret of life คือ มันเป็นและปัจจุบันนี้มันก็เป็น secret อยู่ เพราะว่า allostery เนี่ยเราสามารถวัดได้ในในหลอดทดลองนะครับ ไม่ยาก แต่เราอธิบายมันค่อนข้างยากว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระดับโมเลกุล นะครับแล้วกลไกระดับโมเลกุลเนี่ยเกิดอะไรขึ้นยาก เพราะว่าถึงแม้เรามีโครงสร้างสามมิติแต่บางทีโครงสร้างสามมิติเราก็ capture ไม่ได้ทุก moment นะว่าพอทำไม ligand จับที่ site แรกแล้วมันไปเปลี่ยน เค ดี ของ site ที่สองได้ นะครับ เขาเลยยังเรียกว่าเป็นเป็น second secret of life นะซึ่งก็ยังปัจจุบันก็อาจจะยังเรียกได้ว่าเป็น secret อยู่ พอเราเรียกว่ามี second secret of life แล้วเราเรา มีใครรู้ไหมว่า first secret of life คืออะไร ที่เขาพูดถึงเนี่ย ก็บอกว่า allostery นี่เป็น second secret of life แล้ว first secret คืออะไร มีใครเดาได้ปะ ยังอยู่กันหรือปะ ตอบหน่อยจะได้รู้ว่ายังอยู่
ค่ะ
อยู่ครับ
อยู่ค่ะ
เออ เดาได้ไหม first secret คืออะไร ซึ่งจริงๆตอนนี้มันไม่มันไม่มันไม่ secret แล้วแหละ มันคือโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะ แต่ปัจจุบัน ที่เขาพูดเนี่ยมันมันก็คงไม่ secret แล้วแหละ มันคืออะไร นะ ทีนี้ allostery เนี่ยที่บอกนะครับมีทั้ง positive และ negative หมายความว่าไง positive เนี่ยคือมันจับ ligand อันแรกแล้วมันจับ ligand ที่สอง แน่นขึ้น นะ จับ ligand แล้ว อันแรกแล้วจับ ligand ที่สองแน่นขึ้นสมมติบอก P บวก L เป็น พี แอล ถูกไหม แล้ว P พี แอล บวก แอล สอง เอ่อบวก L เนี่ยเป็น พี แอล สอง นี่ เค ดี หนึ่ง เค ดี หนึ่ง อันนี้เป็น เค ดี สอง นะครับนี้เป็น เค ดี สอง ถ้า ligand นะครับ อันที่ อันแรกเนี่ยจับแล้ว ligand อันที่สองจับแน่นขึ้นเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่า เค ดี หนึ่ง หรือ เค ดี สอง อันไหนมีค่ามากกว่ากัน ตอบได้ไหม K ตัวใหญ่นะ
เค ดี สองครับ
ตัวอะไรมากกว่า
เค ดีสองมากกว่า
เคดีหนึ่งครับ
เค ดี หนึ่ง ต้องมากกว่า เค ดี สอง ถูกปะ
เค ดีหนึ่ง
เพราะอย่าลืมว่า เค ดี มันกลับกันนะ เค ดี เค ดี ยิ่งมากมันยิ่งจับไม่แน่นถูกไหมครับนะถ้า เค ดี positive cooperativity เนี่ยถ้า จับ ligand แล้ว ligand ที่สองจับแน่นขึ้นก็แสดงว่าค่า เค ดี สอง มันต้องน้อยกว่าค่า เค ดี ครั้งแรกถูกปะนะครับก็จะเจอสถานการณ์แบบนี้ ในกรณี negative เนี่ยมันก็จะกลับกัน นะ เค ดี หนึ่ง ก็จะน้อยกว่า เค ดี สอง ligand ตัวแรกจับ นะครับ จับแล้วตัวที่สองจับได้แย่ลง โอเคนะนะอันนี้คือ negative โอเคนะตัว positive คือตัว ligand ตัวแรกจับมันจับ ligand ตัวที่สองได้ดีขึ้น negative คือ จับ ligand ตัวแรกแล้วตัวแรกแล้วตัวที่สองจับได้ แย่ลง โอเคนะ ทีนี้โมเดลหนึ่งที่เราใช้ศึกษา allostery นะครับซึ่งเป็นอันที่เราเจอไปแล้วคือฮีโมโกลบิน ถูกไหมฮีโมโกลบิน ฮีโมโกลบินอย่างที่เรารู้เรียนมาใน bio mo แล้วนะมันจับออกซิเจนใช่ไหมครับนะแล้วก็ไปส่งที่ทิชชูนะ ฮีโมโกลบินเนี่ย มี เป็นโปรตีนที่มีสี่ subunit โอเคนะ นะมีอัลฟาสองเบต้าสองใช่ไหมครับฮีโมโกลบิน นะ ของของ ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นอัลฟาสองเบต้าสอง เป็น tetramer นะ เทียบกับไมโอโกลบิน ไมโอโกลบินนี่เป็นอะไร เป็นโมโนเมอร์ ไดเมอร์ ไตเมอร์ เตตาเมอร์ จำได้ไหม จำได้ปะ ฮีโมโกลบินเป็น tetramer เรียนเรียน bio mo มาแล้วจำได้ไหมไมโอโกลบินเป็นอะไร เป็นโมโนเมอร์นะ เป็นโมโนเมอร์ แต่ละ ในฮีโมโกลบินเนี่ยเป็น tetramer แต่ว่าแต่ละโมโนเมอร์ของฮีโมโกลบินเนี่ยโครงสร้างคล้ายกับไมโอโกลบินนะเป็นกลุ่มโปรตีนกลุ่มโกลบินเหมือนกัน ถ้าเราพลอตนะครับ อ่ะตรงนี้สมมติสมมตินี่เป็น fractional occupancy ละกัน ตรงนี้เป็น เชื่อของออกซิเจนนะก็พูดง่ายๆมันก็คือความเข้มข้นนั่นแหละ นะ ถ้าเราพลอต ฮีโมโกลบินแล้วกันนะ เอาไมโอโกลบินก่อนดีกว่าไมโอโกลบินดีกว่า ไมโอโกลบินมีหนึ่ง นะ binding site ถูกไหมครับมันจับออกซิเจนเราคาดหวังว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงไมโอโกลบิน คาดหวังว่าหน้าตาเป็นไง กราฟเป็นรูปอะไรเอ่ย
ไฮเปอร์โบลิกครับ
ใช่นะ นะเพราะมันมีหนึ่ง binding site นะครับมีมีหนึ่ง binding site มันก็เป็นเป็นไปได้แบบเดียวหรอคือเป็น simple binding ถูกไหมครับ ทีนี้ ฮีโมโกลบิน นะครับ กราฟมันจะไม่ใช่แบบนี้ละหน้าตามันก็จะเป็น แบบนี้ นะ นี้เราเรียกว่าเป็นหน้าตาแบบไหนครับ
ซิกมอยดอล
เป็น sigmoid นะครับเป็น กราฟเป็น sigmoid นะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะพยายามทำความเข้าใจว่ากราฟหน้าตา sigmoid เนี่ยมันมาได้ยังไงโอเคนะ ทีนี้บอกไว้ก่อนว่าฮีโมโกลบินเนี่ย นะครับ ฮีโมโกลบินเนี่ย เอ่อ เป็นอะไรที่คนศึกษาเยอะมากนะครับในเรื่องกลไกการจับ ligand นะและมันมีโมเดลที่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้หลายอันนะครับมีโมเดลที่ตรงนี้หลายอัน และมันก็ค่อนข้างซับซ้อนด้วยนะครับ แต่ทีนี้ในวิชานี้เราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะมันมีสี่ tetramer เนี่ยมันอันไหนเกิดเป็น state ไหนก่อนอย่างเงี้ยนะมันค่อนข้างซับซ้อน นะ ในวิชานี้เนาะเราจะใช้โมเดลแบบง่ายง่ายสุดโมเดลง่ายสุดของการจับกันระหว่างฮีโมโกลบินกับออกซิเจน นะครับคือบอกว่าฮีโมโกลบินเนี่ยมีอยู่แค่สอง state นะ มีสอง state สอง state คืออะไรบ้าง นะอันนี้เราพูดถึงฮีโมโกลบินนะ มี T state กับ R state เราเราจะ assume มีแค่สองอย่างนี้ จำได้ไหมตอนที่เราเรียนไบไอไอ biomol อ่ะ อาจารย์อาจารย์สุชาติน่าพูดถึงสองอันนี้แล้วเนาะ สองอันนี้ affinity ต่างกันใช่ไหมครับ R state คือ high affinity state T state คือ low affinity state เนาะอันนี้เราน่าจะเรียนมาแล้ว high affinity คืออะไรครับ เค ดี สูง เค ดี ต่ำ
เครดิตต่ำ
ไม่ได้ต่
เนาะเป็น low เค ดี state นะอันนี้ก็เป็น high เค ดี โอเคนะเราจะ assume มันมี state ง่ายๆแค่สอง state นะครับ ทีนี้เราลองดูกราฟอันเดิมนะครับอันนี้เป็น F ตัวนี้เป็น พี โอ สอง นะครับ ผมให้สีแล้วกันนะถ้าสมมติว่า T state นี่เป็นสีน้ำเงินโอเคนะ R state นี่เป็นสีแดง สมมติว่าอันนี้เป็นกราฟในอุดมคตินะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง ถ้าเราคิดว่าฮีโมโกลบินอยู่ในอยู่ใน state ใด state หนึ่งสมมตินะมีฮีโมโกลบินอยู่ใน เฉพาะ state ใด state หนึ่ง ฮีโมโกลบินทั้ง สี่โมโนเมอร์เลยเป็น R state และ เราพลอตกราฟ นะครับ เราจะได้กราฟหน้าตาแบบไหน เราก็คาดหวังว่าเราจะได้กราฟ sigmoid เอ้ยพูดผิด hyperbolic ถูกไหมเพราะว่ามันอยู่ใน state เดียวกันทั้งหมดนี่ เค ดี เท่ากัน ถูกไหมครับเราก็ยังจะได้กราฟ hyperbolic อยู่ ตัว T state ก็เหมือนกันถ้ามันถ้าทั้งสี่ subunit อยู่ใน T state หมดเลย เราก็ expect ว่าเราจะได้ sigmoid เอ้ยเอ้ยได้ hyperbolic เนี่ย นะมันอาจจะมันก็ต้อง saturate ตรงนี้เหมือนกันแหละนะครับ ได้แบบนี้ นะอันนี้อันนี้เป็นกราฟในอุดมคติ มี T state กับ R state แต่ในความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกเนี่ยฮีโมโกลบินเนี่ยเริ่มที่ T state ก่อน T state ทั้งหมด เริ่มจับออกซิเจน พอเริ่มจับออกซิเจนปั๊บ มันก็ไล่กราฟ T state ไป แต่พอจับไปได้แป๊บหนึ่งปั๊บ มันเริ่มเปลี่ยนเป็นเป็น R state โอเคนะ ดังนั้นไอ้การที่มันกระโดดจากกราฟหนึ่งไปอีกกราฟหนึ่งแบบนี้มันเลยทำให้เกิด sigmoidal shape ขึ้นมาถูกไหมตรงนี้เป็น R state อย่างเดียวเป็น hyperbolic T state อย่างเดียวเป็น hyperbolic นะครับ แต่กราฟจากการทดลองจริงๆ มันเกิดจากการที่มันเริ่มจาก T state ก่อน พอมันจับออกซิเจนปั๊บ มันกระโดดไปเป็น high affinity state มันก็โดดมา trace กราฟข้างบนแทน โอเคนะ ทันไหมครับเพราะนั้นอันนี้เป็นโมเดลอย่างง่ายเนอะว่าไอ้ไอ้ sigmoidal shape ที่เราเห็นนะมันเกิดจากอะไร ทีนี้อันนี้เป็นไอ้ saturation binding curve ธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น log log plot ล่ะ สมมตินะ log log plot ตรงนี้ก็คือ f หารด้วยหนึ่งลบ f ถูกไหมอันนี้เป็น log นะ แล้วอันนี้ก็เป็น log พี โอ สอง นะครับ ถ้าเราทำ log log plot จะได้อะไร กราฟในอุดมคติก่อน ถ้าเป็น R state อย่างเดียว R state เราก็จะได้อันนี้ เส้นตรงถูกไหมครับ แล้วอย่าลืมว่าในกรณีของ log log plot เนี่ย ถ้ามันเป็นไม่มี allostery เนี่ย มันจะได้เส้นตรง slope เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ แล้วจุดตัดตรงนี้คือ log เค ดี นั้นไอตัว R state นี่ high affinity คือ low เค ดี นะ ก็จะตัดตรงนี้ ไอ้ T state ล่ะ T state ก็จะได้เป็นกราฟเส้นตรงเหมือนกันนะครับ แต่มันจุดตัดแกน x ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมเพราะ T state เนี่ยเป็น high เค ดี ถูกไหมครับ มันก็จะตัดเลยมาฝั่งนี้ Binding curve ในการทดลองเป็นยังไง ตอนแรกมันก็จะวิ่งตาม T state ก่อนถูกไหม เสร็จแล้วมันก็จะกระโดด มาเส้น R state นะครับ ก็จะได้กราฟลักษณะแบบนี้ กราฟสองตัวนี้เหมือนเหมือนกันนะเพียงเราพลอตต่างกัน นะ อันนี้ saturation binding curve เริ่มที่ T state ก่อน แล้วก็โดดเป็น R state เราได้ sigmoidal curve นะครับ อันนี้เป็น log log plot นะ มันก็เริ่มเป็นเส้นตรงที่ T state ก่อน แล้วมันก็โดดเป็น R state นะ ไอ้ log log plot แบบเนี้ยนะครับ log log plot แบบเนี้ย บางคนเขาก็จะเรียกว่า hill plot นะ บางคนเขาก็จะเรียกว่า hill plot กว่านี้อย่างหนึ่งเพราะอะไร เพราะเพราะถ้าเป็นจากการทดลองจริงๆนะ จากการทดลองจริงๆเราไม่เราไม่ได้เห็นเส้น T เส้น R ชัดเจนแบบแบบที่เราทำตอนแรกใช่ไหมเราไม่ได้ลากก่อนใช่ปะจากการทดลองจริงเนี่ย จากการทดลองจริง เราก็จะเห็นแค่นี้เลยเปิดมาอย่างเงี้ยถูกไหมครับ นะ เราทำไงได้ถ้าเราอยากหา เค ดี ของ R state แล้วก็ยากย้อนกลับมาตัดจุดตัด ตรงนี้เราก็ได้ ได้ log เค ดี ของ R state ถูกไหม ตรงนี้ เราก็ลากต่อมาตัดตรงนี้ ตรงนี้เราก็ได้ log เค ดี ของของ T state ถูกไหมครับ อันนี้เป็น log L นะ log พี โอ สอง ก็ได้ไม่ดี นี่ก็เป็น log F หนึ่งลบ F นะครับ นะ ทีนี้เนี่ย ในกรณีของ ฮีโมโกลบินเนี่ย กราฟมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้แหละ นะ หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ จึงลบตัวนี้วาดให้มันสวยหน่อยแล้วกัน โอเคนะ ตรงนี้ก็ อ่ะ สมมติอย่างนี้ ไอ้ตรงจุดตัดตรงเนี้ย นะครับ จุดตัดตรงเนี้ย slope ของเส้นนี่นะ slope ตรงนี้เราจะเรียกมันว่า Hill coefficient นะ slope ของเส้นนี้นะ ใกล้ๆจุดตัดศูนย์เนี่ย เราเรียกว่า Hill coefficient นะครับ ของฮีโมโกลบินเนี่ย ตัว Hill coefficient ตัวเนี้ยนะครับ ค่าประมาณ สาม สาม นิดๆนะ Hill coefficient นี่เป็นตัวบอกเราว่า cooperativity เนี่ยประสิทธิภาพมันดีแค่ไหน โอเคไหมนะครับ ยิ่ง Hill coefficient สูงๆเนี่ยแสดงว่า cooperativity มันดีมาก โอเคนะฮีโมโกลบินเนี่ยไอ Hill coefficient เนี่ยเป็น สาม ประมาณ สามกว่า ถ้าไม่มี cooperativity เลยนะครับ ถ้าไม่มี cooperativity เลย Hill coefficient มันจะเป็นเท่าไหร่มีใครตอบได้ไหมถ้าไม่มี cooperativity เลย Hill coefficient ควรจะเป็นเท่าไหร่
หนึ่งแล้วเหรอคะ
หนึ่ง ใช่ ถูกป่ะ เพราะหนึ่งคือ slope ของ log log plot แบบ simple binding ถูกไหมครับ นะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่มี cooperativity เลย Hill coefficient มันจะเป็นหนึ่งโอเคนะ เพราะมันก็คือมันก็คือเท่ากับเส้นนี้แหละ เท่ากับเส้นนี้อย่างเดียวกับหรือเท่ากับเส้นนี้อย่างเดียว โอเคไหมทีนี้นะครับ ถ้าเราลองดูไอ้ Hill equation ไอ้ไอ้ไอ้สมการ binding เรานิดนึงนะ ตัวเนี้ยนะครับ สมการ binding ก็คือ พี เอ็น แอล ไปเป็น พี แอล เอ็น ตัวนี้ถูกไหม fractional occupancy เนี่ย ก็คือ L ยกกำลัง n หารด้วย L ยกกำลัง n บวก เค ดี สมมติใช่ไหมครับ นั้นสมการสมการของ log log plot เนี่ยจริง ๆ แล้วในกรณีนี้ f หารหนึ่งลบ f เท่ากับ n log L นะครับ ลบ log เค ดี แล้วเราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย slope ของ log log plot เนี่ยมันควรจะเท่ากับ Hill coefficient ถูกไหมครับ แล้วมันก็ควรควรจะเท่ากับจำนวน ligand ที่จับกับโปรตีนเราได้ ในกรณีนี้ของฮีโมโกลบินเนี่ยเรา expect ค่า n เนี่ยเป็นเท่าไหร่ เออในกรณีของฮีโมโกลบินเนี่ยเรา expect ค่า n เป็นเท่าไหร่
สี่
ใช่ เพราะว่าฮีโมโกลบินมีสี่ binding site ไงใช่ป่ะ นั้นค่า n จากสมการเนี้ยกับค่า n ใน slope ของ log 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 plot นะครับ มันควรจะเป็น สี่ แต่สำหรับฮีโมโกลบินเนี่ย เราได้แค่ สาม สาม นิดนิด เออทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ดังนั้นเราอาจจะคิดได้นะครับว่าจำนวน binding site เนี่ยจริงๆ มันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น theoretical limit นะครับของ Hill coefficient ถ้ามันมี binding site สาม สี่ อัน สมมติเหมือนฮีโมโกลบินเนี่ย Hill coefficient ไม่ไม่ควรจะเกิน สี่ ผิดหรือเปล่า ถ้าฮีโมโกลบินเนี่ยมี binding site อยู่ สี่ อันเนี่ย มันก็ควรจะมี Hill coefficient ไม่เกิน สี่ ถูกไหมนะไม่ควรจะเกิน สี่ เราเห็น สาม นะครับ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้มันไม่ขึ้นไปถึง สี่ เนี่ย เพราะก็คือสมการนี้แหละ สมการนี้กำลังบอกว่าโปรตีนหนึ่งตัวจับ ligand สี่ตัวพร้อมกันถูกไหมดังนั้นเนี่ย เวลาในสารละลายอ่ะถ้าเราคิดเหมือนใน mechanism นะ โปรตีนจับออกซิเจนตัวแรก โปรตีนจับตัวซ่อนก็มี เค ดี ค่าหนึ่งใช่ไหมออกซิเจนตัวที่สองนะ ไปเรื่อยๆแบบเนี้ย จริงๆ โอกาสที่โปรตีนหนึ่งตัวเนี่ยจะชนออกซิเจนหนึ่งโมเลกุลเนี่ย มีสูงกว่าโปรตีนหนึ่งตัวชนออกซิเจนสองตัวพร้อมกัน แล้วก็มีโอกาสสูงกว่าโปรตีนหนึ่งตัวชนกับออกซิเจนสี่ตัวพร้อมกันถูกไหมเพราะถ้าโปรตีนหนึ่งตัวชนออกซิเจนสี่ตัวพร้อมกันเนี่ยมันคือของห้าอย่างเข้ามาชนกันในเวลาเดียวกันถูกไหมนั้นโอกาสเกิดเป็นไปได้ยากนะครับ ถ้าเราตีความตามสมการนี้เนาะนั้นโปรตีนหนึ่งตัวจับกับสี่ ligand เนี่ยพร้อมกันทีเดียวเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยไม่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 เกิดนะ มันก็เหมือนเรื่องของ rate นั่นแหละนะดังนั้นตัวมาเลยที่มาว่า theoretical limit ของ Hill coefficient น่ะมันก็คือจำนวน binding site นั่นแหละนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ไปไม่ถึงตรงนั้นหรอกนะส่วนใหญ่จะไปไม่ถึงตรงนั้น โอเคนะ ถามว่าข้อยกเว้นมีไหมที่พูดมามีนะครับ Q Q coefficient เนี่ยเกิน binding site เนี่ยเจอ แต่ส่วนใหญ่มันจะเอ่อเกิดจากโปรตีนที่มันเพิ่ม binding site เองได้นะอันนี้จะซับซ้อนขึ้นไปแล้วส่วนใหญ่ตัวอย่างหนึ่งนะก็เช่นพวก receptor บนผิวเซลล์เนี่ยบางทีพอมันจับ ligand ตัวหนึ่งปั๊บ จับตัว ligand ตัวที่สองได้สมมติมีสอง binding site พอมันจับกันปั๊บมันดันไป oligomerize กับ receptor ตัวอื่นแล้วไปเปลี่ยน affinity ชาวบ้านน่ะดังนั้นมันเหมือนว่าเป็น system ที่มันเพิ่มจำนวน binding site เองขึ้นมาได้บางทีเราจะเห็น Hill coefficient พุ่งเป็นร้อยเป็นพันเลยก็มีนะครับ system แบบนั้น แต่ส่วนใหญ่มันเป็นข้อยกเว้นเนาะนะแต่ที่เราอยากให้เรารู้ตอนนี้ก็คือว่าไอ้จำนวน binding site เนี่ยเป็นเป็น theoretical limit นะครับของ system อย่างง่ายๆแบบนี้นะครับของ Hill coefficient นะทีนี้เราพูดถึง positive cooperativity แล้วถูกไหมครับ แล้วถ้า negative cooperativity เป็นยังไงบ้างนะถ้า negative cooperativity เป็นยังไงบ้างอ่ะสมมติสมมติว่ามันมี T กับ R state เหมือนเดิมแล้วกันเนาะนะอันนี้เป็นเป็น log log plot นะอันนี้เป็น log L แล้วกันนะไม่อาจจะไม่พูดถึงฮีโมโกลบินแล้วมันก็มี T state R state เหมือนเดิมอ่ะนะสมมติอันนี้อันนี้เป็นเป็น R state นะครับเอ้ยเขียนผิดเนาะนี้เป็น R state แล้วตรงนี้ก็เป็น T state แต่มันก็จะกลับกันแบบเมื่อกี้เมื่อกี้ของฮีโมโกลบินเนี่ยมันเริ่มเริ่มที่ T state ก่อนใช่ไหมครับเริ่มที่เส้นล่างนี้แล้วมันก็กระโดดมาเส้นบนเป็น R state มาในกรณีของฮีโมโกลบินนะแต่ถ้ามันมี negative ซึ่งฮีโมโกลบินนี่เป็น positive cooperativity ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นกรณีของ negative cooperativity เนี่ยมันจะต่างกันมันจะไล่เส้นมันจะไล่เส้น high affinity ก่อนถูกไหมพอมันเริ่มที่ high affinity เสร็จแล้วมันก็จะกระโดดมาแล้วก็มาเส้นนี้แทนนะเดี๋ยววาดใหม่ดีกว่าวาดไม่สวยแล้วมันอาจจะวิ่งมาอย่างนี้แล้วมันก็มาไล่แล้วมันก็มาไล่เส้นเส้นเส้นบนนี้แทนนะคอนเซ็ปต์ก็เหมือนเดิมแหละถ้ามันเริ่มจากตรงนี้ก่อนเริ่มจาก high state high affinity state low เค ดี ใช่ไหมครับแล้วมันก็ switch มา low affinity state high เค ดี ตรงนี้เนี้ยจะเป็น negative cooperativity slope ตรงนี้มันก็ยังเป็น Hill coefficient เหมือนเดิมนะ slope ตรงเนี้ยแต่ slope ตรงเนี้ยนะครับของ negative cooperativity เนี่ยมี Hill coefficient นะมันจะอยู่ระหว่างหนึ่งกับศูนย์ถูกไหมครับ นะ ดังนั้นเนี่ย Hill coefficient เนี่ย ถ้ามันเท่ากับหนึ่งคือเป็น simple binding ถูกไหม ถ้า Hill coefficient มากกว่า หนึ่ง ไป สอง สาม สี่ อะไรไปเป็น cooperativity แต่ในกรณีของ negative cooperativity เนี่ย slope เนี่ย มันจะ ระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง โอเคไหมอันนี้เป็นกรณีของของ negative cooperativity ไม่ใช่ negative cooperativity ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่า Hill coefficient ติดลบนะ โอเคไหม ทันไหมครับ นะ ดังนั้นมันก็เหมือนเดิมแหละนะครับ เราพอเราเห็นกราฟเส้นตรง สามารถโดดมาเป็นเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเราสามารถหา เค ดี ของ T state R state ได้ไหม แล้วก็ลาก ต่อแกนเส้นตรงนั่นแหละครับ นะ จุดตัดตอนนี้ก็เป็น เค ดี ของ R state ใช่ป่ะ จุดตัดตอนนี้เป็น เค ดี ของ T state เพียงแต่ว่ารูปของกราฟเนี่ยมันบอกแล้วว่าตอนนี้กำลังมี negative cooperativity เท่านั้นเอง โอเคไหม ทันไหมครับ
โอโอเคครับ